เรามีข้อมูลเด็กออกกลางคัน นะครับ อยู่ในสองฐานข้อมูลใหญ่ก็คือ หนึ่ง ข้อมูล ดี เอ็ม ซี ของสปท สอง ข้อมูลกสศ คือข้อมูลของกองทุนนะครับเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ก็มีข้อ
ตามนโยบายของรัฐบาลจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มและเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับประโยชน์ในทุกด้านอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมโดยกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและถือเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ต้องให้การศึกษากับผู้เรียนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันแต่เนื่องจากในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาและที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันทำให้ผู้เรียนจำนวนมากหลุดออกจากระบบการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการจึงได้กำหนดการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาพาน้องกลับมาเรียนโดยบูรณาการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทั้ง สิบสอง หน่วยงานโดยมีหน่วยงานในการจัดการศึกษาและภาคีเครือข่ายเพื่อติดตามผู้เรียนนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนกระเทียมวิทยาตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีจำนวนนักเรียน เก้าร้อยหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบแปด คน ด้วยบริบทของชุมชนที่เป็นชุมชนชนบทอยู่ห่างไกลจากชุมชนเมือง เป็นชุมชนของชาวเกษตรกร ส่วนใหญ่มีรายได้น้อย ฐานะยากจน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับญาติหรือตายาย สภาพครอบครัวขาดความอบอุ่น นักเรียนส่วนใหญ่มีความขาดแคลน และสถานภาพของบิดามารดาหย่าร้างกัน ทำให้มีผลกระทบต่อการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ด้วยตระหนักถึงความสำคัญในการดำเนินการขับเคลื่อน และการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางด้านการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ซึ่งโรงเรียนกระเทียมวิทยา มีนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาจำนวน เก้า คน เนื่องจากสาเหตุและปัจจัยหลายประการ ซึ่งได้แก่ ครอบครัวขาดความอบอุ่น บิดามารดาหย่าร้าง อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย และญาติ ฐานะยากจน มีปัญหาทางด้านค่าใช้จ่าย จากเหตุผลและความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนกระเทียมวิทยาจึงได้แก้ปัญหาเชิงรุกด้วยการติดตามดูแลนักเรียนที่หลุดออกจากระบบกลับเข้ามาสู่การศึกษา โดยเป็นการคืนโอกาสสร้างอนาคตให้เด็กเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวของประเทศ ตามนโยบายรัฐบาลที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยใช้นวัตกรรม GET Model ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกระบวนการพัฒนาการดำเนินงานให้บรรลุผล และสร้างผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดแผนและแนวทางในการดำเนินงานติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการประชุมวางแผนเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบขั้นตอน สอง วิเคราะห์ตรวจสอบข้อมูลผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันที่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมกำหนดแผนและแนวทางการดำเนินงาน ติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยกำหนดรูปแบบการติดตามอย่างหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ การติดตามนักเรียน ติดต่อประสานงานกับนักเรียนโดยตรง ติดตามผ่านผู้ปกครอง ติดตามผ่านผู้นำชุมชน และสื่อสังคมออนไลน์ สาม คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ครูแนะแนว และครูที่ปรึกษา ปฏิบัติการลงพื้นที่ติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคัน โดยใช้เว็บไซต์ เป็นเครื่องมือในการติดตามและรายงานผล พร้อมทั้งแก้ปัญหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน โดยวิเคราะห์สภาพปัญหา และการแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล และดำเนินการให้ผู้เรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พร้อมจัดทำแผนป้องกันผู้เรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา สี่ ประสานงานกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสังขะ ในการดูแลช่วยเหลือและส่งต่อนักเรียน ห้า สรุปและรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบผ่านทางเว็บไซต์ จากการดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โรงเรียนจึงได้พัฒนานวัตกรรม GET Model ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ หรือได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงการฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาฝีมือเพื่อการมีงานทำ การขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบาย โครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยใช้นวัตกรรม GET Model มีขั้นตอนดังนี้ G Give คือการให้โอกาส โรงเรียนสนองนโยบายของรัฐบาล จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยการออกติดตาม ให้ข้อมูลข่าวสาร สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบการศึกษา เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว เป็นการให้โอกาสนักเรียนได้กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา ในรูปแบบที่นักเรียนต้องการ และตรงกับศักยภาพ ทั้งการศึกษาในระบบและการศึกษานอกระบบ E Education คือการศึกษาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสังคม นักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในรูปแบบที่ตนเองต้องการ โดยใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน T To Destination คือสู่เป้าหมายที่ต้องการ โรงเรียนได้กำกับติดตามนักเรียนที่ได้กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา พบว่านักเรียนได้เลือกระบบการศึกษาได้เหมาะสมกับศักยภาพของตนเอง นักเรียนมีแนวคิด ทัศนคติที่ดีต่อการศึกษา และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ที่จะนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้โรงเรียนได้รายงานผลการดำเนินงาน ให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ผ่านทางเว็บไซต์ ผลจากการดำเนินงาน โรงเรียนสามารถติดตามค้นหาผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ครบตามจำนวน ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้า คน แยกเป็นชายจำนวน ห้า คน หญิงจำนวน สี่ คน และได้ดำเนินการตามขั้นตอน แบบแผนที่โรงเรียนกำหนด และรายงานผลการดำเนินงาน ให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ผ่านทางเว็บไซต์ เสร็จสมบูรณ์ จากการดำเนินการตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนกระเทียมวิทยาได้ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน โดยการกำกับติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้บริหาร การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็ก โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนสามารถนำเด็กที่หลุดออกจากระบบกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็ก คุณภาพชีวิตของชุมชน และช่วยพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป